สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปไหนตามเจ๊ตังไปเลยค่ะ จะไปถึงที่ไหนจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวไหนตามกันไปดูเลยนะคะ ไปไปไปค่ะท่านผู้ชม ตามตามตามค่ะ ตามหนุ่มอาร์มไปหาตัวเลขโชคลาภเลยค่ะเด้อ
อันศาลเท้าอะไรนะ
ศาลเท้า
ศาลเท้าคัน
คันท่านาม
ท่านามค่ะท่านผู้ชม โอ้วันนี้นะคะ ก็พาท่านผู้ชมมาที่
บุญธรรมนำโชค
ศาลเท้าคันธนามนะคะ ก็เป็นสถานที่
คัน
ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ
ศาลเท้า นามนะครับ
โอ้เคยตะขับรถผ่านผ่านแม่อามมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับน้องอามคนเดิมนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
มา ศาลเท้าคันธนามเหมือนเดิม
คันธนาม
ไม่ใช่เหมือนเดิมแบบผมก็เคยมาถ่ายแล้วแต่แบบ
อามมาตลอดเนาะ
แบบเราก็ทางผ่านแต่มาเรามามาดูว่าจะเห็นแบบไหนนะเห็นอะไรกันยังไงก็ต้องมาดู
อ่า อ่าฮะ ค่ะ ปกติตัวเลขโชคลาภได้อยู่ใส่อาม
มองนี้นี่ผมเคยเห็นมองนี้เด้
ครับ
เคยเห็นอยู่ช่วงหนึ่งเลขมันเข่า
ว่า อ่า
เห็นอะไรนะที่บอกว่าเห็นคล้ายๆเป็นรูปหน้าคนเหมือนสัมภเวสีแม่
โอ้ค่ะ
อยู่อยู่ข้างศาลพุ่น แบบโฟแล้วโฟที่ได้ขนลุกทุกเทีย
โอ้
ครับ
อีหลีเด้
แม่นบ่
ขนลุกขนลุกโป้แล้วมันตื่นจากของมันขนลุกอีหลีผมไม่ได้ตัวขนลุกอีหลี
จ้า
เออคือมองนี้นี่ผมว่ามองนี่ก็เคยแลน
มองไหนเจ้าเห็นมองไหน
มาดิสิพามาเบิ้งมามาเบิ้งสิพามาเบิ้งสิพาเบิ้ง
ไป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  พาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันค่ะ
นี่
นี่ครับเป็นบริเวณสาวศาลท้าวคันธ
นี่
นาม
มองนี่ผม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 เคยเรียน
ศาลเท้าคันธนามมองไหนเจ้าแลน
แล้วแล้วมองนี่เคยมาขอโชคความมันมีเหล็กอยู่มองนี่
โอ้อันนี้
เนี่ยอยู่ในรูปมาแมน
มา รูปมา
รูปมา มันมีเหล็กคือมัน
เจ้าเคยได้โชคอยู่หมองนี่บ่อาม
บอแมนยุยุมองนี่เคยให้เขาเห็นแล้วก็มองนี่พ่อมยุมองนี่ยุยุสารนี่
ค่ะ โอ้โห
สารมองนี่
อามก็เคยได้ตัวเลขโชคลาภ
โอ้ยแสดงไม่มีคนโชคดีเท่าได้นี่เนาะ
แมน นี่ผมผมเขามาผมขนลุกเลยเจ๊
โอ้ยสาธุเด้อ
เขามาขนลุกตลอดเลย
ลูกหลานมาอย่าว่าลวงเกินเด้
นี่นี่นี่ ช่วงนั้นช่วงนั้นผมถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ
อ ค่ะ
เห็นหัวคนอยู่มองนี่นะนี่
ฮะ มองนี่บ่อาม
เออผมผมจำได้เลยหัวคน
มองนี่
หัวคนอยู่ซอกนี่แหละเป็นหนาคนเลยไปหนาคนเลย
กลางเว้นหรือกลางคืนละบัน
กลางคืน
กลางคืน
พอที่นี่พอมาเบิ่งกลางเว้นมาพิสูจน์เบิ่งบ่มีหยังเป็นแบบนี้เลย
โอ้
เออคือเป็นแบบนี้เลยถ้าผู้ชมที่ได้เบิ่งคลิปผมน่ะสิฮู้เลย
ยาม ยามกลางคืนไหลสดแม่นบ่
นี่มันขึ้นแมน ไลฟ์สดผมจำได้
อันอันนี้เป็นศาลเก่าเพิ่นแม่นบ่นี่
ศาลเก่าเพิ่นนี่มันขนลุกขนลุกตลอดเลยผมบอกว่าขนลุกตลอด มองนี่ผมเรียนมาแล้วเด้ผมเรียนมาแล้วเอาเอาผมเอาเรืองยุตึงหมดยางให้ในมองนี่
โอ้ยอย่า
อ่าเอาเรือง
จะตื่นจะท่วงลูกหลานเด้อจะต่างมาขอ โชคลาภน้ำซื่อๆเด้อค่ะ
นี่ นี่ยังเลขดิเพิ่นใหายมายังสี่ได้เห็นปะ นี่เก็บเก็บเบิ้งเลขมันเป็นเลขเห็นเห็นไหมมันสีเลยเห็นปะ
ฮะ โอ้ค่ะค่ะ
นี่ ที่ผมมาขอนี่เขาพร้อม
ไม่ไม่ไม่อามเจ๊ฝันเมื่อคืนนี่จังสี่ได้อาม
อีหลี เฮ้ย
ไว้เจ๊ฝันเนาะ
อีหลีเปล่านี่
เนี่ยหาซี่ซี่หานี่แม่เมื่อคืนนี่ฝัน
โอ้ยขนลุกขนขนขนลุกเลยปะขนลุกอีหลี
เอา
ใช้เจ็ดตาม
เมื่อคืนนี่นะฝันยังเอาลงคลิปไปแล้วว่าเจ้าของฝันว่าเห็นอยู่ในแขนแหม่
นี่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  เฮ้ย
บัดนี้มาเจออยู่ในศาลนั่น
อือ
เห็น
มันสั่น
สี่หาหาสี่แหม่
ลักษณะนี้เลยแม่นบ่
ยังสั่นมาแน่นอน
เขียนชัดๆเลยอยู่ในแขนเมื่อคืนนี่
มาแน่นอนมาแน่นอน นี่แปดห้า
ก็ยังเล่าให้พ่อบุญธรรมฟังอยู่
แปดห้า
เออ แปดห้าเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าให้ซื้อรถเพราะว่าเจนั่งรถ
แปดห้า แปดห้า มันมา
เจนั่งรถ
รถคันไหน
ในฝันน่ะนั่งรถเขาก็เลยบอกว่าทะเบียนรถหยัง
ในฝัน โอ้
มันไอ แปด แปด
แปดยัง
ห้าสองแปดห้าสองแปด
ห้าสองแปด ห้าสองแปดมันก็ตรงกับเลขเกนั่งรถเจแล้ว
เอากันนั่นแล้วเขาบอกถามว่าเลขทะเบียนรถหยัง
เออ ตรงตรง หารถเจก็หาสองแปด
หาสองแปดหาสองแปด
โอเคได้เดี๋ยวผมมี
หาสองแปดค่ะท่านผู้ชม
สองแปดอีกคุณคุณ
อันนี้ฝันสี่หานี่เป๊ะเลยมาเห็นอยู่ศาลนี่
นี่เว้ย กระบอกสัตว์กับมัดถึกช่วงพ้นต้นนี่ไหม
ศาล ศาลเก่าคนบอก
โอ้ยสารสารเขานี่แหละสารตัวนี้แหละคือคือคือมามองนี่นะ
โอ้
ครับ
คือว่าไงผมกับมาอะไรสดผมผมมานั่งที่จะผมไม่ลาดผมไม่ท่าคนนี้
ครับ
เสียงดังตึงโคมบักแห้งผมกับทิมก้อมแลนเลยนะผมอ่ะ
บอก
ผม
โอ
เพิ่นมาเพิ่น้มา
แลนได้เด้
บอก
ทักเนาะ
แม่นโอ้ยแบบโอ้จะลบหลู่ไปเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่
โอ้ยบอกว่าศาลศาลเก่าเพิ่นบอกนี่โอ้ยสาธุเด้อขันว่า
ดีครับท่านผู้ชม
ไม่เชื่ออย่า
สิหายโศก
ตัง
ลบหลู่นะครับผมก็บอกไว้เลย
ลูกหลานค่ะ
สาร
ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่นถูกต้องถูกต้องอีหลี
ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่ออันเป็นแนวทางเด้เฮากับบ่ได้ว่าอยากให้อัน
แม่นครับ นี่นี่ก็ห้อยผมมาลูบ
อันนั้นเด้ ฮะ
เออไปเบิ้งที่ละห้าเพิ่นไฮเก
ใส่อาม โอ้บ่
เนี่ยผมผมมาลูบไป
อันนี้ต้นยังอาม
ต้นกระบอก
โอ้ยต้นกระโพกบ่บ่แม่นอัน
ต้นกระบอกปะ
บ่แม่นเพิ่นให้โชคบ่อาม
ต้นกระบอกต้นกระบอกแม่นแม่นต้นกระบอก
เคยขอโชคน้ำเพิ่นบ่หัน
เคยขอเข่าพร้อมมังนีที่ผมมาลูบเข่าพร้อม
ฮะ เอาบ่
เออช่วงนั้นที่มันเข่าตัวไหนนะลืมไปแล้ว นี่แหละผมจำได้เลขเข่ามังนีละ
มาขอกับไผล่ะ
มาขอกับช่องอัมพรกับ กับพอช่องแล
อืม เพิ่นเพิ่นเคยหายอยู่หมองนี่ติ
นี่เลยเก๋เลขยิ่งดูเลขเก๋
โอ้ค่ะตัวใดล่ะ
พวกงูอะไรเก๋เก๋บ้างนี่ล่ะ มีหามีเก่าบ่นี่ใครใครเก่าหรือซีบ่นี่นี่นี่
งวดนี้ตินี่
งวดนี้แหละงวดนี้แหละนี่ครับผม
เอาก็เห็นชัดอยู่ดินั่นน่ะ
นี่นี่นี่บ้างนี่
เห็นเลขหาอยู่ได้อาม
นี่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 หา
อ๋อนี่บอกเพิ่นมาลูก
เมียนนี่นี่ผมมาขอนี่นี่นี่รู้นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ต่างเห็นเลขหาเด้อ
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปบ้างได้ครับผมนี่
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคะ
เห็นอีหลี
ตรงนี้นะคะที่เอ่อ อย่าว่าแต่น้องอามเห็นถอเจ๊ตังก็เห็น
ผมขนลุกผมขอมากนี่ผมขนลุกผมแบบ
อามอามเจ๊ตังเห็นสี่หาคือเก่าเด้อ
เคย มาได้สดอยู่นี่เคยได้แล่นหรอครับ
เนียน เคยเรียนแล้วเห็นใครดูช่องผมจะรู้เลยผมเคยวิ่งมาแล้วรอบหนึ่งอ่า
เห็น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 
ผมถ้าเข้ามาปุ๊บคือผมแบบตกใจแล้วมันแบบ
จะคือสี่หาหาสี่ตัวเจ้าของฝันไม่เห็นอยู่แขนไหม
เราเป็นคนมีเซนส์อะเนาะ คือมันขนคิงลุกอย่างแหงอ่ะพอขนคิงลุกอย่างแห้ง
เห็นอยู่ศาลกับตัวนั่นค่ะท่านผู้ชม
นะครับผมเออก็ บอกว่าถึง
เพิ่นก็เป็นภูมิศักดิ์สิทธิ์เนาะ
โอ้ย
อ้าวเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อใส่วิจารณญาณเอานะคะ
ยอด
วันนี้เดินทางมาไกลนะ
กลางคืน
เนี่ย
คะ
กลางเว้น
คนเขารถ
ขอตัวเลขโชคลาภให้ท่านผู้ชม
หลายสังเกตรถในบีบแต่ทางเป็นประจำ
คิดว่าอาจจะไม่ผิดหวัง
ทุกของทาง
ถูกต้องครับผมแมนคนผ่านไปผ่านมาเขาบีบแต่กัน
แน่นอนนะคะ ถ้าถ้าใครชอบก็จดไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ
เพราะว่าพายุพายุทางถนน อีดีได้ท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรกับคนลุกคนคิงลุกคนคิงลุกดู
ตัวเลขโชคลาภนะคะ สาร
เพิ่งนะเปียงคนคิงลุก
สาร
เห็นรถผ่านไปผ่านมากับบีบแต่ทักทายตลอด
สารอีหยังก็ลืมแล้วอาม
สารเท้าคันธนาม
เป็น
สารเท้าคันธนามนะคะท่านผู้ชมโอ้ยมาปุ๊บก็เห็นตัวเลขอยู่ศาลปั๊บเลย
แม่น เป็นไห่อีหลี
เป็นตัวเลขที่สาร
ฮะ
เป็นไห่เป็นมักไห่เป็นมักไห่
เป็น ตรงกับความฝัน
แม่นบ่
แบบช่องอื่นๆหรือหรือผู้ที่
เจ็ดตัง
ฮะ
ใดมาใหม่ๆ เพิ่นสิไห่แต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่ง
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ
บ่แน่
พ่อบุญธรรมเบิ่งดูเห็นเป็นตัวใดเจ๊ตังเห็นแล้วฮะ
เพราะว่าช่วงเลขกับเขาลักกิโลเพิ่นลักเขตลักลักอยู่หม่องข้างๆลักเขตข้างๆศาลเพิ่นน่ะ
ฮะ ลักกิโลหยัง เออ
นั่นน่ะลักมีเลขอยู่เด้
อ๋อลักกิโลเห็นอยู่
แล้วมันตรงกับ แล้วมันตรงกับกี่ยาเกต เลข
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊ตังเห็นอยู่ไอ้ต้นกระบอกนี่กับซี่หาหาซี่กัน
ช่วงนั้นน่ะเลขเลขเลขออกสองศูนย์
เออ
เลขมังลักเกตนี่
ค่ะ
นี่มันเป็นสองศูนย์
อ๋ออันนี้ลักกิโลเนาะ
แมนเป็นสองศูนย์
อ๋อ
แล้วเบิ้งเบิ้งข้างนี้นี่เป็นสองสอง
ค่ะ
นี่ข้างนี้ นี่แหละที่ว่าหัวโพโพโพเขามามองช่องนี่ละ
โอ้เลข
ไอ้ผมน่ะยานยานมาที่นี่
เลขออกไปแล้วทั้งสองข้าง
แมนบ่แน่งวดนี่บ่แน่เด้
มันเหลือตัวใด เอาอันนี้มันตัวใดละบาดนี่
ฮะกระบูสองสาม
ข้างล่างจะคือมีเลขสาม
แต่ค่าเลขสามมาเถอะ
ว่าแม่มันสิเป็นสองสามพร้อมบ่คือจังไหนกับบ่รู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาเบิงเบิงเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ใช้วิจารณญาณเอาเด้อเจ๊ตังมาผัดเห็นเลยสี่หาอยู่หมองนี่ ตรงก็เลขฝันเลยเด้อบ่แม่นเบาเลย นะคะ ศาลเก่าเพิ่นอันนี้มาแล้วเห็นตัวเลขแต่ว่าข้างนี้บ่เห็นเด้แต่ว่าข้างนั่นน่ะเห็น เห็นเห็น เห็นเลยอ่ะทายให้เบิ่งอีกรอบหนึงเด้อค่ะเด้อ
สี่หาชัดเจนเนาะ
เอาก็อยู่ในแขนเจฝันเมื่อคืนนี่แม่
โอ้ ถ้าตรงนี้ผมบอกหูว่าตัวนี้
ฮะ
ตรงนี้เบิ้งดีๆก็คือครับแต่ปิดตัวนี้ก็คล้ายเป็นเกตป่ะ
อย่าคือเจ็ด
เห็นปะแต่ปิดตัวนี้นะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ถ้าเบิ้งเป็นสี่หา
เป็นสี่หาหา
สี่หาหรือสี่สี่เก้าอ่ะ หมุนที่จังเก่าเนาะ
บางคนก็สิว่าเก่าเนาะ
สี่เก้าเจ็ดก็ได้
เก่าก็คืออยู่
นี่เนาะ
ว่าแมนอันสี่ห้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดบ่
แมนถ้าตัวนี้ก็แปดหา
แมน ตัวนี้จะเป็นสองตัวนี่
อันนี้จะเป็นสี่ห้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ด
บางคนก็บอกว่าให้เบิ่งทะเบียนรถเจตัง
หาสองแปดนั่นเอง
ห้าสองแปดห้าสอง
งวดที่เลี้ยว
ครับ
วันที่แล้วสองแปดตรงๆอยู่หักบ่ถึง
ตรง
หักบ่ได้ซื้อซื้อสามตัว
เหลือแต่หาสองนะครับผมสองแปดเอาไปแล้ว
สองตัวนี้ก็คือเลขสองอยู่แล้วนี่
เอ้ยเหลืออ่ะ
ไอ้
คือสองคือสามแหม
กับประมาณนี้แหละ
เนาะ
ถ้าถ้าถ้าปิดตัวนี้ก็จะเป็นสอง
เออ
ถ้า
เป็นสองเป็นสาม
ถ้าปิดตัวนี้ก็จะเป็นสาม
อันในจุดนี้แหละท่านผู้ชมคิดว่า
คิดว่าไปเดี๋ยวไป
เพิ่นให้ล่ะ
คุณพ่อท่องแลแล้วขยเงาเซียมซี่กัน
ค่ะ
แล้วเราจุดเด็กถูกบ่บ่หูกันเนาะ
ค่ะ
มองนี้เป็นสารเด็กถูกกัน เดี๋ยวมองนี้ผมจะเขย่าเซียมซี่ให้เบิ้ง
แม่นบ่
เพราะว่าผมจะบอกไว้เลยก็คือ ผมไม่ได้เขย่าเซียมซีโดนเติบแล้ว
โดนเติบ ไม่มื่อนี้
<laughs> โดนเติบแล้ว
มื่อนี้ก็จะเป็นจังโศกแท้อามขอโศกน้ำในเด้ออามเด้อ
เพราะว่าผมไม่ได้เขย่าเซียมซีส่วนใหญ่นี่ผมถ่ายคลิปผมตีให้คุณพ่อท่องแลเขย่าตลอดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมที่เขย่าเอง
โชคลาภให้
โอเคป่ะ
เดี๋ยวยังไงรอตามตัวเลขของน้องอามจัดเต็มวันนี้จะเขย่าเองเขย่าด้วยตัวเองนะคะ
เองเลย
ปกติพ่อทองแหล่จะให้โชค วันนี้น้องอามจะให้โชค
ว้าย
เด้อ
ไปไป
นี่หยังล่ะพ่อโอ้ยลูกตกใจเบิด
มามา
พ่อทองแหล่เฮ็ดมันโชคลาภได้พี่น้องขันเพิ่นเอิญ
จับไปเทียบซี่เขย่า
ครับครับครับสามตัว
นั่น นี่หยังละบาดนี้
เบิกก็คักนะครับ
ตัวใดค่ะตัวใด
นี่ว่า
ตัวใดพ่อ
ห้าเจ็ด
ห้าแต่ว่าตั้งเทิงนี่สิเป็นแปดเป็นอย่างคือก็แล้วท่านผู้ชม
นี่วะ
นี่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 ห้าแต่ว่าเจ็ดนี่ชัดที่แล้วนี่
เดี๋ยว
ตกใจหมด
เจ็ดสัตว์อยู่พ่อ
นี่นี่สามตัวนี่ห้าเจ็ด
ตกกระจายหมดเลยเรา
อันนี้ตัวน้อยๆนี่
แต่ลูกเห็นแปด
อืม
เออกัน
เห็นแปดเห็นเจ็ดพ่อ
แม่นปะ
เห็นแปดเห็นเจ็ดแล้วก็เห็นหก
อื ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วสี่หกแม่อันนี้
นั่นแน
สี่ห่ก
ทุกทุกเออเออ
อันนี้สี่หกพ่อ
เห็นปะ
อันนี้
อันนี้อันนี้เจ็ด
อ่ะ
อันนี้สี่เจ็ดสี่หกสี่เจ็ดลูกเห็นเท่านี้
ที่อันนี้
อืม
แต่ว่าสี่เจ็ด
ศูนย์ก็ได้ดิ
เด่นสัตว์
แม่นปะ
สี่เจ็ดเด่นสัตว์
เอามาเบิ้งบทเสือนี่
อยู่ข้างล่างนะครับสี่เจ็ดเด่นสัตว์
อันนี้สี่หกอันนี้สี่เจ็ด
เอ่อของเจ็ด
เฮ้ยคือ
ไม่
ตัง
ตอนไหนไหม โอ้
สี่หกสี่เจ็ดเด้อ
นี่บ่
เออเออโอ้ยชัดครับ
ท่านผู้ชม
นี่บ่
เนาะ
เออเออ
มีสี่หกกับสี่เจ็ด
เก็ตนี่ชัดบ่
เออ
เจ็ดนะสัตว์
แต่ว่าเบิ้งไปเบิ้งมานี่จะ
อืม
อ้าวเหล็กสี่
ขึ้นเลขแปดไง
มาเฮ้าที่นี่เฮ้ยถ้าว่าซี่เก็ตมา
ฮะ
มานี่มานี่จะพาเบิ้ง
เอายังอีกบ้านี่
สิพามาเบิ้งเลยเห็นแล้วถ้าว่าซี่เก็ตนะ
อืม
ครับ
เลขทูบ
ครับ
มันตรงกับเลขทูบ
ครับ
จะมาเบิ้งเลย
เอา
ซี่เก็ตที่กัน อีหลี
เอาแล้ว
อีหลี
เอาแล้ว
เอาแล
อีหลีคอ้ยไม่ได้ตัว
วอ่ะ
เอาแล้วงาน
นี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่
คือพอดี
อีนี่บาม
ขนลุกขนลุกขนลุกแล้ว
คุณพ่อตาแหล่มาเก็บ
ท่านผู้ชม
โอ
โอ้มามาจุดเมื่
ค่ะ
้ยเลขนี้มาตรงกันจังสี่
อกี้บ่
เออเออพอจุดไว้
เนาะวันนี้นี่ เบิ้ง
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่ไม่
คุณพ่อคุณพ่อจุดไว้ครับ
อ้าย
มาเจตัง
ผมขอไว้
ตรงนี่
ตกใจมาเลย
ครับครับแนว
ตรงคักตรงเนี้ย
สี่หกสี่เจ็ดเจตังเห็นว่างัน
ถ้าเห็นแบบนี้นะ
เลขเขาแน่นอนนะ
เบิ้งดิผมสิขยับเซฟที่สี่เจ็ดป่ะ
เอาเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมโอ้ยตัวที่สามกำลังสิมานี่แม่
เอาเบิ้งเอา เฮ้ยเสเกะ
เดี๋ยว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 ขอขอรุ่นก่อนนี่อาม
เอาเอาเบิ้งกันนะ
ขอดูตัวที่สามบอก
เอาเอามาลุ่นกำลังนั่งน้ำกันนี่
เอาเอาลุ้นกันนะ ตัวที่สามนะครับผม ตัวที่สามนี่
เลขที่ออก
ตัวที่สามนี่เบิ้งแล้วนะถ้าบ่หา
แทนแทนแทน
ถ้าบ่ อืมถ้าบ่เจ็ด
ตัวใดเนาะ
ผมก็ว่าเจ็ดวัน
เจ็ดอะ สี่เจ็ดเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่
ฮะ ฮะ ตัวไหนนี่อาม
เจ็ดครับผม
โอ้ย
สี่เจ็ดเจ็ดครับ
โอ้ยมัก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 
เจ็ดสวยมาก
อ่าโอเค
สี่เจ็ดเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับเลขคู่
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตรง อยู่หมองหันสี่หาเนาะเจ๊ตังเห็นอยู่พุ่นสี่หา
อ่า
สี่หา
นี่
สี่หกสี่เจ็ด
เขาเรียกว่าซีมากกว่า
แมนแมน
ไปยกเซ็ปซี่เบิ้ง
สี่เจ็ดเจ็ด
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นนะคะวันนี้น้องอาร์มจะให้เด้ออาร์มเด้อ
ระเบิ้ง แต่คนไทยมันก่อนเพราะว่าตามแล้วนี่มักกับยังเซ็ปซี่แม่นอยู่เด้เพราะคือจังไอ้อยู่หมองใดก็พอ
อาท่านผู้ชมเรานมอาร์ม
อยู่หมองแถว ดง
กำลังจะ
ย่างไหม
เสียงเซียมซีเป็นครั้งแรก
ต้นย่างไงไหม อ่า นะครับ
พี่
มา
ไอเซียน
อ่าโอเค อ่า
รอลุ่นรอลุ่นค่ะ เอาช็อตเด็ด เนี่ยตัวไหนเรา
เอ้า สี่สอง
ฮะ
สี่สอง
สี่สอง
สี่มาอีกแล้วเลยเนี่ย
สี่ไม่หลี
เอาสี่มาได้อาม
สี่สองถ้าปิดมา
ท่านผู้ชม
อ่าสี่สองมาปุ๊บถ้าปิดหัวเลขสองปุ๊บ
เป็นเลขเจ็ด
เลขเจ็ดครับ
ครับ
เอาเอามันก็อีนี้แหละว่าสี่สอง
แต่ว่ามันกับอาจจะมีได้มือมองนั่นก็มีเลขสองได้มองอันที่เข้าไปเบิ้งเมื่อกี้นี่
ไม่มาครับถ้าปิดหางสองปุ๊บ เลขเจ็ด
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอากับแมนอันนี้คือเลขสี่สองอันนี้คือยอมรับอยู่แต่ว่าถ้าปิดหางสองปุ๊บอะ
ค่ะ
เลขเจ็ดเอามันก็เข้าค่ายอยู่แหละ
แมนแมนแมน
เอ่อท่านผู้
เออ
แมนแมน
ชมก็จดไว้นะครับ
ครับผม โอเค
อ่าขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
ครับผม
โชคลาภงวดนี้มาแน่ๆค่ะ
เป็นตัวเลขแนวทางนะครับนี่ก็
แน่นแล้วครับผม
หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ
แน่นอนแน่นอนค่ะ
ครับ
เสียงเซียมซี่ให้ครับวันนี้
สรุปแล้วนะคะก็เห็นทั้งตรงโน้นก็
มาขอโชค
โอ้แต่แต่
สี่หกสี่เจ็ด
แต่เห็นตรงเด้
ครับ
ฮะ
เห็นตรงเนาะเห็นตรงกันหลายที่นะ
เอากระตุงละ
ครับตรงกันหลายจุดเลยเมื่อกี้ที่บอกว่าเห็นสี่หกสี่เจ็ดใช่ไหม
ครับ
สี่มาเนาะ
แต่สี่ไม่หลีสี่เจ็ดไม่หลี
อืออือ
มาหากันเห็นสี่สองครับโอ้ยพอละขนลุกครับ
แมน สี่หาพ่อมของเจดังในความฝัน
ค่อยว่าวที่ไหนกับขนลุกทุกเทียครับผม
ส
ครับ
ขนลุกขนลุกเออไปฮะ
าธุ เป็นจังโศกเป็นจังโศก
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีค่ะโศกโศกมันหมานน้ำกันเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องอาร์มคนเดิมนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมไม่ใช่น้องอาร์มจดไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอ จงโชคดีนะครับในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่นะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตัวเลขของศาลท้าว คันธนามนะคะ ก็ได้ตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีสุขูสุขคนเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ